คุณอยากรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น แน่นอนว่าสิ่งที่เขามีจะต้องเป็นทักษะในการหาเงิน ทักษะในการพัฒนาตนเอง มีไหวพริบ มีกลยุทธ์ในการเอาชนะใจคน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีอย่างยิ่ง แต่นอกเหนือจากนั้นค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขารู้ว่า คนที่ผลิตเงินหรือเครื่องผลิตเงินที่ทำเงินให้กับเขา นั่นก็คือตัวเขาเองค่ะ ดังนั้นเขาจะเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี และแน่นอนวันนี้ครูเก๋ก็มี 7 เรื่องที่ควรทำ ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำให้ตัวเองดูดีได้ คุณจะรู้สึกรักตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเอง คุณก็จะใช้ตัวของคุณเอง ในการทำในสิ่งที่คุณมีความสุข เมื่อคุณมีความสุข คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราทั้งสิ้นค่ะ งั้นตอนนี้เรามาดูดีไหมคะว่า เคล็ดลับอะไรล่ะ ที่จะทำให้เราดูดี ดูเด็ก หรือดูมี energy อยู่ตลอดเวลา วันนี้มีอยู่ 7 เรื่อง 7 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เปลี่ยนวิถีการกินของคุณให้ได้ก่อน คุณกินอาหารแบบไหนในแต่ละวัน บางคนก็เลือกที่จะกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่าอาหารนั้นมันอาจจะอร่อย ของอร่อยบางครั้งก็ไม่ได้สร้างพลังงานให้กับร่างกาย และบางทีก็ยังเป็นโทษด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทานแป้งมากเกินไปหรือน้ำตาลมากเกินไป ลองปรับเปลี่ยนเมนูอาหารที่คุณกินในแต่ละวันให้ดูหลากหลาย กินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ แต่ก็ต้องดูให้สมวัยกับคุณด้วย เพราะเมื่ออายุมากขึ้นอัตราการเผาผลาญในร่างกายมันจะลดลง ฉะนั้นการที่คุณกินเหมือนกับตอนช่วงที่คุณเป็นเด็กหรือว่าเป็นวัยรุ่น มันอาจจะส่งผลทำให้คุณอ้วนง่ายขึ้น ที่สำคัญควรงดทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลในช่วงเย็นนะคะ แต่ให้เลือกทานเป็นผักผลไม้ที่มันจะย่อยง่าย หรือบางคนอาจจะงดมื้อเย็นไปเลย หรือถ้างดไม่ได้ก็กินให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอย่าให้เกิน1ทุ่ม เพราะหลังจากนั้นคุณจะได้ปล่อยให้กระเพาะของคุณได้ย่อย และร่างกายของคุณได้ทำงานอย่างดี พอตอนที่คุณนอนหลับจะได้ไม่เป็นภาระของกระเพาะอาหาร และที่สำคัญจะทำให้คุณไม่อ้วนสุขภาพดีด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ดื่มน้ำให้มากๆ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์เป็นอย่างมากเลยค่ะ น้ำเป็นสิ่งที่ทำให้ผิวพรรณของคนเราชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน การดื่มน้ำควรที่จะดื่มให้ได้อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว และพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน เนื่องจากเครื่องดื่มเหล่านี้บางทีก็จะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าใดนัก ถ้าใครเลิกไม่ได้ ก็พยายามหาที่มันทดแทนกันได้ จะทำให้คุณสามารถที่จะดื่มน้ำได้ตลอดทั้งวันผิวพรรณดีขึ้น และไม่ง่วงนอนในเวลากลางวันหรือเวลาทำงานด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คุณจะต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำทุกวัน แต่ถ้าทำได้ทุกวันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่อย่างน้อยคุณควรที่จะออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 นาที แต่หากคุณไม่มีเวลาหรือว่าไม่สะดวกจริงๆ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายของคุณให้มันสอดคล้องกับการทำงานของคุณด้วย หมายความว่ายังไง สมมุติว่ายกตัวอย่างอย่างครูเก๋เป็นคุณครูใช่ไหมคะ เวลาที่จะต้องไปติดต่อกับเพื่อนครูในตึกต่างๆ หรืออาคารต่างๆ ตึกหรืออาคารแต่ละที่มันก็ห่างไกลกัน ครูเก๋ก็จะใช้วิธีการเดินแทนที่จะขี่รถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้มีโอกาสเดินออกกำลังกาย ได้มองต้นหญ้าเขียวๆ หรือเห็นบรรยากาศรอบวิทยาลัยที่สวยงามด้วย นอกจากนั้นการเดินก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วย ตัวคุณเองอาจจะใช้วิธีการเดินขึ้นลงบันได การเดินซื้อของตามตลาดนัด การไปเดินห้างสรรพสินค้า เพียงเท่านี้ร่างกายของคุณก็จะได้เกิดการเผาผลาญแล้วค่ะ ข้อที่ 4 พักผ่อนให้เพียงพอ คุณควรจะนอนหลับให้ได้อย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมง เพราะที่ร่างกายของคุณได้นอน จะเป็นช่วงที่ร่างกายของคุณซ่อมแซมตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลวิจัยก็ยังระบุว่าการนอนหลับเฉลี่ยวันละ 7-8 ชั่วโมง จะลดโอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน และก็โรคหลอดเลือดอุดตัน โรคเครียด โรคอ้วนพวกนี้ได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 5 คุณจะต้องล้างเครื่องสำอางทุกครั้งก่อนเข้านอน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ควรที่จะเจียดเวลา 5-10 นาทีเพื่อไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่คุณจะเข้านอนนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางที่ตกค้างอยู่บนใบหน้า จะทำให้ผิวของคุณเกิดการอุดตัน และก็เกิดการอุดตันแล้วทำให้เป็นสิว พอเป็นสิวก็เป็นริ้วรอย คุณก็จะแกะ เมื่อคุณแกะก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่ลุกลามจากปัญหาเล็กๆ แค่คุณไม่ล้างหน้า จะกลายเป็นริ้วรอยต่อมาในภายหลัง เพราะฉะนั้นป้องกันที่ต้นเหตุดีกว่ามาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ ข้อที่ 6 อย่าลืมที่จะทาครีมกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แสงแดดเป็นต้นเหตุของปัญหาผิว และที่สำคัญเป็นปัญหาฝ้าปัญหากระและก็ริ้วรอยเหี่ยวย่น ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากการที่แสงแดดปะทะกับใบหน้าของเราโดยตรงทั้งสิ้นค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะทำให้เราดูไม่สดใส ดูแก่ไว ดังนั้นคุณจะต้องใช้ครีมกันแดดทุกครั้ง อย่าหลีกเลี่ยงหรืออย่ากลัวหรืออย่าขี้เกียจที่จะทาครีมกันแดดนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วหน้าคุณก็จะหมองคล้ำดูไม่สดใสนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ 7 คุณควรที่จะหลีกเลี่ยงความเครียด ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ มันอาจจะดูที่ว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยาก หรือบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ความรู้สึกหรืออารมณ์มันจะเกี่ยวข้องมันจะทำให้เราแก่หรือไม่แก่ได้ยังไง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวลาที่คุณเครียด คุณอารมณ์ไม่ดี คุณก็มักจะแสดงออกทางสีหน้าทางพฤติกรรม ดังนั้นมันก็ยิ่งส่งเสริมให้มันเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าเครียด ทำในสิ่งที่ตัวเองสบายใจและทำในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองอารมณ์ดี เวลาเจอผู้คนสิ่งที่คุณต้องทำคือ มองไปที่ผู้คนเหล่านั้น แล้วคิดว่าคนคนนี้เขามีข้อดีอะไรบ้าง ฝึกที่จะชื่นชมผู้อื่น และในแต่ละวันก่อนเข้านอน คุณควรคิดว่าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณบ้าง พยายามนึกให้ได้อย่างน้อย 2-3 เรื่อง หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ได้วันละ1เรื่องก็ยังดี และคุณก็อย่าลืมที่จะขอบคุณเหตุการณ์เหล่านั้น ขอบคุณผู้คนที่คุณได้พบเจอ ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยภายในจิตใจของเราค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง นอกจากคุณจะสวยอยู่ภายนอกแล้ว คุณจะส่งผลออร่าและสวยมาจากภายในด้วย เพราะคุณก็จะเป็นคนจิตใจดีด้วย ดังนั้นนะคะ 7 เรื่องที่ควรทำ รับรองว่าจะทำให้คุณดูดีขึ้นได้ หวังว่าคุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณนะคะ และถ้าใครมีข้อไหนเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนผ่านเข้ามา เราจะได้แชร์หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็กดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน เอาไว้ถ้ามีเรื่องที่น่าสนใจอะไร ครูเก๋จะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังอีกค่ะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ